สวัสดีครับก็มาดูดวงรายวันนะครับกับคุณหนุ่มพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 กันยายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับตรงกับวันจันทร์แรม 6 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรงนะครับจศ 1386 นะครับตามระบบปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับเพราะผมจะมีคลิปให้ดูให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวง รายวันของคนทั้ง 7 วันนะครับเพราะต้องเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับโดยที่ทำนายในแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นการอธิษฐานจิตทำนายดวงแบบช่วงสั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ผลการทำนายมีผลแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ถูกใจขึ้นมาพรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับแล้วก็การทำนายทุกครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวทั้ง 7 วันนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำผลการทำนายไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าด้วยกฎของแรงดึงดูดนะครับเพื่อในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับท่านที่มีดวงตรงกับผลการทำนายต่างๆเหล่านี้ก็จะสามารถเปิดมาพบการทำนายต่างๆเหล่านี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับถือว่าเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็คือดวงเลือกคนไม่ใช่คนเลือกดวงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ก็สามารถนำไป ใช้ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับโอเคจากนั้นเราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อครับว่าดวงรายวันในวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอาทิตย์เป็นเช่นไรนะครับเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงเหรียญนะครับหรือว่าราชาเหรียญถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อเลยนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่1เหรียญก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้ง ผู้ที่ค้าขายในวันนี้ครับถือว่าจะมียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Justice นะครับ Justice ปรากฏขึ้นก็ถือว่า ก็เรียกว่าความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลข ที่ชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Tower นะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอาทิตย์นะครับให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นสำหรับในความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นพยายามเข้าสู่โหมดความใจเย็นนะครับอารมณ์รวยมองข้ามไปได้ก็มองข้ามไปนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของ สุขภาพความสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เด็กถือดาบนะครับถือว่าวันนี้สุขภาพของชาววันอาทิตย์ให้ระวังนะครับอาจจะมีอาการเจ็บป่วยขั้นในขั้นตัวไม่สบายเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกไม่ดี ก็พยายามพบแพทย์ทานยาและพักผ่อนเยอะๆนะครับรวมทั้งระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 09 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 43 นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งจะเป็นหมายเลข 27 นะครับ 09 43 แล้วก็ 27 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันครับสำหรับ เลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเราก็เป็นตาชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์จะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ เราก็เริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Sun ครับถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่9ถ้วยถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันต่อนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่7หมายก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ก็ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The World นะครับ The World ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยครับในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The High Priestess หรือว่าราชินีพระจันทร์ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับซึ่งจากไพ่ทั้งหมด5ใบก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ โชคดีของชาววันจันทร์นะครับเพราะไม่มีไพ่เสียเกิดขึ้นเลยก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันจันทร์ก็คือหมายเลข07นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข69นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข78นะครับ07 69แล้วก็78นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาววันอังคารในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาว วันอังคารจะเป็น เช่นไรนะครับเราก็จะเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่8ไม้นะครับ8ไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้ครับบวกนิดหน่อยเข้ามาได้ครับสำหรับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ การงานนะครับการงานของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6เหรียญก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็จะมียอดขายระดับกลางบวกนิดหน่อยได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hangman แสดงว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งไม่ลงรอยกันในแง่ความคิดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นก็พยายามเข้าโหมดความใจเย็นนะครับ อารมณ์เลยกันได้ผ่อนกันได้ก็ผ่อนนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่10ไม้นะครับ10ไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับสัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในแง่ของการเอาอกเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องลงทุนลงแรงกันนิดนึงครับแต่ว่าโดยสรุปความสัมพันธ์ก็ยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในแง่ของการบริการอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่10เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงหายห่วงไปได้เลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข90นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข98นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข58นะครับ90 98แล้วก็58นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคาร ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นตาชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธจะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราก็จะเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ เรา ได้ไพ่5ดาบนะครับถ้า5ดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันพุธรอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่4ดาบนะครับถ้า4ดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันพุธอาจจะมีการชะลอตัวจากแผนการต่างๆที่วางไว้นะครับอาจจะมีการเลื่อนไปก่อนต่างๆเกิดขึ้นได้รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็อาจจะมีการชะลอในแง่ของยอดขายหรือการนัดกับลูกค้าต่างๆอาจจะมีการเลื่อนไปชะลอไปด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามวางแผนตั้งรับให้ดีนะครับถ้าเลื่อนต้องเลื่อนต้องอะไรก็พยายามก็ต้องเลื่อนนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยโอเคนะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งไม้ก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาว โสดนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Empress หรือไพ่จักรพรรดินีนะครับจักรพรรดินีปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดพุธยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับ ก็หายห่วงในแง่ของความสัมพันธ์นะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่โชคดีในแง่ของความรักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่10ดาบนะครับถ้า10ดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ชาววันพุธนะครับในแง่ของสุขภาพให้ระวังกันหน่อยนะครับอาจจะมีอาการ เจ็บปวดหลังกระทันหันหรือเจ็บปวดกระทันหันโดยที่ไม่ทันคาดคิดหรือมีการผ่าตัดเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามดูแลสุขภาพกันดีนะครับหลังนี้บำหน่อยก็รีบพบแพทย์พักผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ดีแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข 86 นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข 29 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 37 นะครับ 86 นะครับ 29 แล้วก็ 37 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นก็มาต่อกันที่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสจะเป็นอะไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่7ถ้วยนะครับถ้า7ถ้วยปรากฏขึ้นก็ถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกที่หน่อยก็ไม่ได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องการงานกันต่อนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่5ดาบนะครับถือว่าวันนี้การงานของชาววันพฤหัสในวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปรับปรุง ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหรือว่าจะไม่ลงรอยกันในแง่ของทีมงานระวังนะครับแล้วก็ในแง่ของการค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานก็ให้ระวังกันนิดหนึ่งใช้ความใจเย็นก็ค่อยคุยค่อยเจรจานะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่9เหรียญก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นตาของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับถ้าปรากฏว่า The Wheel of Fortune ปรากฏขึ้นแสดงว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันพฤหัสก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่5ถ้วยนะครับถ้า5ถ้วยปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้ชาววันพฤหัสให้ระวังหน่อยนะครับในแง่ของสุขภาพอาจจะมีอาการคันในการตัวไม่สบายเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกไม่ดีนะครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ทานยาและก็พักผ่อนเยอะๆนะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันพฤหัสวันนี้จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันต่อนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันพฤหัสในวันนี้ก็คือหมายเลข 80 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 19 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข 51 นะครับ 80 19 แล้วก็ 51 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์จะเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Temperance นะครับ Temperance ปรากฏขึ้นก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Magician นะครับ Magician ปรากฏขึ้นถือว่าวันนี้จะได้จากการงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The World ครับ The World ปรากฏขึ้นแสดงว่าสัมพันธภาพของ ชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยในแง่ของความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินี ไม้นะครับถ้าราชินีไม้ปรากฏขึ้นก็ถือว่า ความสัมพันธ์ของชาวโสดวันศุกร์ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ และเราก็ปิดท้ายด้วยสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่2ถ้วยถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับซึ่งจากไพ่ทั้งหมด5ใบนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของชาววันศุกร์นะครับเพราะไม่มีไพ่เสียเกิดขึ้นเลยก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาววันศุกร์ก็คือหมายเลข 14 นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข 97 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 76 นะครับ 14 97 แล้วก็ 76 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์จากเสาร์จะเป็นเช่นไรนะครับมีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ เราก็จะเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Emperor ถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในแง่โชคลาภก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่3ถ้วยถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่าจะมีคนอุดหนุนค้ำจุนค่อนข้างดีครับถือว่ายอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงไม้ก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่7เหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากก็ไม่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะครับคือไปต่อได้ค่อนข้างดีนะครับและเราก็ปิดท้ายด้วยสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชาเหรียญหรือคิงเหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพครับซึ่งจากไพ่ที่ทั้งหมดผ่านมา5ใบก็ไม่มีไพ่เสียเลยก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดวงดีดวงเฮงของชาววันเสาร์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 44 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข 15 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งจะเป็นหมายเลข 66 นะครับ 44 15 แล้วก็ 66 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนที่7วันนะครับดวงที่ทำนายไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดเป็นพิเศษนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็เราพบกันทุกวันอยู่แล้วยังไงก็ขออวยพรทุกท่าน ที่รับชมรับฟังโชคดีมีความสุขมีเงินในกระเป๋านะครับยังไงเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ